สะพานส่งน้ำเซโกเวียหนึ่งในผลงานวิศวกรรมชั้นยอดจากยุคโรมัน ที่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่กลางเมืองเซโกเวียประเทศสเปนมานานกว่า 2,000 ปีสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 1 เพื่อส่งน้ำจืดจากภูเขาลาซิเบอร์เดที่อยู่ห่างออกไปประมาณ 17 กิโลเมตร เข้าสู่ตัวเมืองที่ตั้งอยู่บนเนินสูงการสร้างสะพานนี้ จึงเป็นทางแก้ปัญหาทางภูมิศาสตร์ที่ชาญฉลาดอย่างยิ่งโดย ใช้องค์ความรู้ทางวิศวกรรมของชาวโรมันในยุคนั้นอย่างเต็มรูปแบบ ตลอดระยะทางของระบบส่งน้ำทั้งหมดกว่า 15 กิโลเมตรน้ำจะไหลผ่านทั้งท่อใต้ดินทางลาดหิน และสะพานโค้งจำนวนมาก จนมาถึงจุดที่เป็นไฮไลท์ที่สุดคือส่วนโค้งขนาดใหญ่กลางเมือง ที่มีความสูงกว่า 28 เมตร ประกอบด้วยซุ้มโค้งทั้งหมด 167 ช่อง โครงสร้างทั้งหมดสร้างขึ้นจากหินแกรนิตแท่งใหญ่ที่ถูกตัดอย่างแม่นยำ และเรียงวางซ้อนกันโดยไม่ใช้ปูนหรือโลหะยึดติดใดๆอาศัยเพียงแรงโน้มถ่วง และการถ่ายน้ำหนักอย่างสมดุลแบบวิศวกรรมโรมันล้วนๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าทึ่งเป็นอย่างยิ่ง เพราะสามารถอยู่มาได้ โดยแทบไม่เสียรูปทรงเลยตลอดเวลาหลายร้อยปี การที่โครงสร้างนี้ยังคงยืนอยู่ได้จนถึงปัจจุบัน ไม่เพียงแค่แสดงให้เห็นถึงความเก่งกาจด้านวิศวกรรม แต่ยังสะท้อนถึงความเข้าใจธรรมชาติของวัสดุความแม่นยำในการออกแบบ และความสามารถในการคำนวณแรงถ่วงแรงอัด และแรงต้านของหินแต่ละก้อนในยุคที่ไม่มีเครื่องจักรไม่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่ ไม่มีคอมพิวเตอร์หรือโปรแกรม ช่วยวิเคราะห์ใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่มีคือประสบการณ์สายตาและมือของช่างยุคนั้น ที่สร้างสรรค์สิ่งที่แม้แต่เทคโนโลยียุคใหม่ ยังต้องยอมรับ สะพานส่งน้ำแห่งนี้ถูกใช้งานจริงมาตลอดหลายศตวรรษ และเพิ่งยุติการใช้งานด้านการส่งน้ำจริงๆ ไปในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 หลังจากระบบประปาสมัยใหม่เริ่มเข้ามาแทนที่แต่แม้หน้าที่เดิม จะสิ้นสุดลงมันกลับมีบทบาทใหม่ ในฐานะมรดกทางวัฒนธรรม ที่มีค่าที่สุดแห่งหนึ่งของสเปนและของโลกในปี 1985 องค์การยูเนสโก ได้ขึ้นทะเบียนสะพานส่งน้ำเซโกเวียเป็นมรดกโลกอย่างเป็นทางการ ทุกวันนี้มันไม่ได้ทำหน้าที่ส่งน้ำอีกต่อไปแต่มันยังส่งต่อเรื่องราวส่งต่อแรงบันดาลใจ และส่งต่อบทเรียนจากอดีตให้ผู้คนจากทั่วโลกได้เรียนรู้ว่าในยุคที่ไม่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยสิ่งปลูกสร้างที่ยิ่งใหญ่ ก็ยังเกิดขึ้นได้ด้วยความรู้ความตั้งใจและฝีมือของมนุษย์เพียงล้วนๆสะพานส่งน้ำเซโกเวียจึงไม่ใช่แค่โบราณสถานแต่มันคือเครื่องเตือนใจว่าความยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องมาจากเครื่องจักรเสมอไปบางครั้งมันมาจากความเข้าใจพื้นฐาน และความศรัทธาในความรู้ของมนุษย์เอง